ประเพณีที่สืบทอดกันต่อมานับร้อยปีของชาวบ้านตำบลบางพรม อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม ทุกวันนี้กลายเป็นประเพณีที่งดงาม ส่งคุณค่าสืบต่อสู่รุ่นลูกหลาน
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่วัดแก่นจันเจริญอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามครับพาท่านผู้ชมมาดูประเพณีที่สืบสานกันมากว่าร้อยปีของคนที่นี่คือการตักบาตรขนมครกนั่นเองครับคนที่นี่มีความเชื่อว่าการตักบาตรขนมครกนั้นจะทำให้เกิดความรักความสามัคคีของคนในชุมชนครับ
เมื่อถึงวันขึ้นแปดค่ำเดือนสิบของทุกปี ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง จะพาลูกหลานมาทำบุญตักบาตรขนมครกน้ำตาลทรายกันอย่างเนืองแน่น ซึ่งนอกจากชาวบ้านที่นี่แล้ว ยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานในท้องถิ่นมาร่วมด้วยช่วยกัน ทำให้ประเพณีนี้เป็นที่รู้จักของประชาชนมากขึ้น นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม ได้ให้ข้อมูลถึงประเพณีที่เก่าแก่นี้ว่า เมื่อนานมาแล้ว สมัยหลวงปู่โฮ่เป็นเจ้าอาวาส ได้เป็นผู้ที่เชิญชวนพ่อค้าแม่ค้าที่พายเรือขายของ มาตักบาตรขนมครก ให้พระได้มีโอกาสฉันของหวาน ซึ่งเป็นกุศโลบายของท่านเจ้าอาวาสในสมัยนั้น
ประเพณีการตักบาตรขนมครกน้ำตาลทรายของพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางพรมอำเภอบางคนทีจังหวัดสงขลา สืบทอดกันมายาวนาน นับร้อยปีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางพรมก็จะมารวมตัวกันเอามะพร้าวมามาทำเอาแป้งมาโม่เอาข้าวสารมาโม่แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันก็สามารถที่เป็นความสนุกสนานอย่างหนึ่งและเป็นการรักสามัคคีกันในหมู่คณะและทุกๆปีทุกคนที่ไปไปงานทำงานกันก็จะกลับมาในวันตักบาตรขนมครกนี้นี่คือการที่มีความอาลัยอาวรณ์ความมีน้ำใจต่อกันความสังคมเกื้อกูลกันที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนี้และประเพณีนี้เป็นประเพณีที่ชาวตำบลบางพรมรักและหวงแหนมาก อันนี้คือประเด็นหนึ่งในการที่จะสืบสานประเพณีทำให้ประเพณีนี้สืบทอดกันมาเป็นร้อยๆปีเพราะความรักความสามัคคีในพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางพรม
เขาได้ตักบาตรขนมครกเขาก็จะ ได้บุญ เขาก็จะ เขามีบุญเพิ่มขึ้นเพราะว่าปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวแล้วก็ประเพณีก็มีที่เดียวในประเทศนะ และอีกอย่างหนึ่งก็ความเชื่อที่ในเรื่องของเป็นขนมแห่งขนมแห่งความรักที่เขาได้พูดถึงได้กล่าวถึงกันมาสมัยก่อนประเพณีจะ ที่จะไม่ยืดยาดแบบนี้นะ มีแค่ สองเตาคือแค่ก็ขายช่วงทำบุญตักบาตรก็คือเลิกจบ แค่นั้นไม่มีการประชาสัมพันธ์อะไรมากมาย
โดยประเพณีการตักบาตรขนมครกของชาวตำบลบางพรม อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม ชาวบ้านที่นี่มีความเชื่อว่าการทำบุญตักบาตรด้วยขนมครกจะทำให้ได้บุญกุศล และจะทำให้เกิดความสมหวังในความรัก เนื่องจากคำว่าขนมครก คอควายรอเรือกอไก่ ย่อมาจากคำว่าคนรักกัน และการทำขนมครกเมื่อสุกได้ที่ก็จะมีการนำขนมครกสองฝานำมาคว่ำหน้าซ้อนกัน เหมือนสัญลักษณ์ของการครองรักคู่กัน และรสชาติของขนมครกมีความหวานหอม เปรียบเหมือนความรักที่หวานหอมเช่นกัน ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆมากมาย เช่นการโม่แป้งแบบโบราณ การซื้อขายสินค้าอาหารพื้นบ้าน ขนมโบราณ การแสดงวัฒนธรรมของเด็กๆในพื้นที่ รวมถึงที่พลาดไม่ได้ คือการตักบาตรขนมครก ซึ่งเป็นประเพณีที่ก่อให้เกิดความรักความสามัคคีของผู้คนในชุมชนแห่งนี้นั่นเองครับ Phisanusorn ยางสูง เอ็น บี ที กาญจนบุรี รายงาน